สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับที่เป็นแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาลใหม่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นพรีวิวและก็บทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะแข่งขันนัดแรกโดยการออกไปเยือนสโมสรเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับทีมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับโดยคู่นี้นะครับจะลงแข่งขันกันในวันที่หกสิงหาคมตรงกับวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมซึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาเรียกได้ว่าแข่งก่อนเพื่อนเลยนะฮะโดยจะออกไปเยือนที่สนามคาราเวนส์คอตเทจนะครับของสโมสรฟูลแลมโดยถ่ายทอดสดทาง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอล เอช ดี สอง นะครับได้ฤกษ์เปิดฉากแล้วนะฮะส่วนลิเวอร์พูลของเรานัดเปิดประเดิมสนามนั้นก็คือการชิงโล่การกุศลก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ไปอย่างสวยหรูนะครับสามประตูต่อหนึ่งฉะนั้นนะครับต่อไปนี้คือของจริงแล้วนะครับวันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมบทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็สิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับก็อย่าลืมนะครับแฟนๆอย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับท่านผู้ชมโดยฟูลแลมนะครับของมาโกซิวาพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้งในฐานะแชมป์ของ เดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะเสริมทัพจะไม่ได้มากมายอะไรเหมือนกับทีมอื่นๆแต่ก็ถือว่าตรงจุดนะครับทั้งการได้ตัวของซูอัลปาลินยากองกลางจากสปอร์ติ้งลิสบอนเอเลียสเปเรล่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเควินเอมบาบูนะครับจากโวลฟบวกและเมเนอร์โซโลมอนจากชัคตาโดเนตซึ่งก็บวกกับสไตล์การทำทีมแบบเน้นฟุตบอลบนภาคพื้นดินก็ทำให้พวกเขานะครับเป็นอีกทีมที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้นะครับโดยเป้าหมายสำคัญนั่นก็คือการหนีตกชั้นนั่นเองสำหรับมาโกซิวานะฮะส่วนความพร้อมของเกมนี้เรียกได้ว่าเจ้าสัวน้อยไม่มีนักเตะคนใดบาดเจ็บเลยโดยตัวหลักอย่างอเล็กซานเดอร์มิโตรวิชหรืออดีตเด็กเก่าอย่างแฮร์รี่วิลสันของเรานะครับที่ย้ายไปอยู่กับฟูลแลมต่างฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมดนะฮะโดยคาดการณ์นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูลแลมมีดังนี้ผู้รักษาประตูโรเด็กกองหลังโรบินสันรีมอาดาราบิโอโยเตเต้กองกลางเปเรล่าเปาลินโยลิสเคบาโนกองหน้ามิโตรวิชและบ๊อบบี้ ต่อไปเป็นสภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลของเรานะครับโดยลิเวอร์พูลของเราครับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปเองถึงแม้ว่าจะเล่นไปแล้วหกเกมก่อนหน้านี้ทั้งเกมอุ่นเครื่องรวมถึงเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเกมอย่างเป็นทางการที่เอาชนะแมนเชสเตอร์มาได้สามประตูต่อหนึ่งแต่ล่าสุดพวกเขาเพิ่งพ่ายแพ้ต่อสตาร์บรูกไป สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ณตอนนั้นก็เป็นชุดเล็กนะฮะลงเล่นเกือบทั้งหมดเลยส่วนก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเกมอย่างเป็นทางการจะเริ่มต้นขึ้นนั้นพลพรรคหงแดงของเราจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้แบบต่อเนื่องเสียทีหรือไม่นะครับโดยสภาพทีมก่อนเกมทำการแข่งขันจะไม่สามารถใช้งานสามนักเตะในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนทั้งเควินเคโรเฮอร์นะครับในทวันมือสองที่เจ็บยาวมาตั้งแต่ช่วงจบฤดูกาลก่อนดิโก้จอต้าที่บาดเจ็บต้นขาแฮมสตริงและอเล็กออกเล็กชมเลนครับที่มีปัญหาบริเวณแฮมสตริงส่วนทางด้านคอสตานซอมิการกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นและเรียกความฟิตส่วนอลิชอนเบเกอร์นะครับคาดการณ์กันว่าน่าจะหายกลับมาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งในสุดสัปดาห์นี้ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับอย่างเช่นอิบไรมาโกนาเต้นะครับก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บพร้อมเป็นตัวเลือกนะครับส่วนเคอร์ติสโจนนะครับมีการใส่เฝือกอ่อนๆนะครับในนัดล่าสุดที่แพ้ให้กับสตาร์บรูก สามศูนย์ นะครับก็ไม่น่าจะมีนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆพร้อมรบหมดเลยนะฮะตำแหน่งกองกลางก็จะมีติอาโก้ฟามินโยแฮนเดอร์สันนะครับตำแหน่งกองหลังมีแน่นอนอเล็กซานเดอร์อโนนะครับฟันไดส์นะครับน่าจะยืนจับคู่กับเจลมาติปส่วนทางด้านซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับส่วนแผงแนวรุกนะครับที่แฟนๆลุ้นกันนะฮะว่าจะส่งใครลงเล่นเป็นสามประสานนะครับโดยสื่อคาดการณ์ก็ว่าน่าจะเป็นซาร่าดาวินนูนเยสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะฮะแล้วก็ทางด้านซ้ายจะเป็นหลุยส์เดอาร์ตนะครับซึ่งจะเป็นสามประสานในยุคใหม่ของเรานะครับซึ่งก็น่าจะยึดชุดนี้ถ้าหากโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับอาจจะได้เป็นสามประสานชุดนี้ไปตลอดเลยแหละครับส่วนคนสอดแทรกก็จะมีโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับนักเตะอย่างดาวรุ่งนะครับอย่างเช่นฮาวิเอเลียตหรือแม้แต่กระทั่งฟาบิโอคาวาโยนะครับก็สามารถเรียกใช้งานได้นะครับก็สองคนนี้นะคาวาโยและฮาวิเอเลียตก็จะได้กลับมาเจอทีมเก่าของตัวเองนะครับที่ปลูกปั้นมานะฮะนี่คือความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับเรามาดูการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นอาริสันเบเกอร์กองหลังนะครับสี่คนเทนส์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์กิฟฟันไดส์เจอมาติปแอนดี้โรเบอร์สันกองกลางจอแดนแฮนเดอร์สันฟาบิโยติเอโกเอคันราส่วนกองหน้านะครับแนวรุกสามประสานในยุคใหม่ซาร่าดาวินนูเยสและลุยดีอาร์ตนะครับนี่คือคาดการณ์ของลิเวอร์พูลของเรานะครับจัดเต็มที่จริงๆนะฮะ ต่อไปเรามาดูบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับขอออกตัวเช่นเคยนะครับว่าแอดมินก็ไม่ใช่กูรูหรือว่านักข่าวนะครับไม่มีความแม่นอะไรแน่นอนนะครับก็วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าที่เห็นมานะครับแล้วก็สภาพทีมและตอนนี้ของเรานะครับโดยบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับแอดมินก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับในเกมนัดที่ชนะแมนเชสเตอร์บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับเรื่องของความพร้อมนั่นพร้อมแล้วนะครับความฟิตก็ดีขึ้นมากเลยนะครับโดยในนัดนี้ถึงแม้ว่าจะออกไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับแต่ ลูกเกมคงจะเป็นลิเวอร์พูลครอบครองบอลได้มากกว่านะครับแล้วก็เปิดเกมรุกบุกแหลกใส่ตามสไตล์นะครับส่วนฟูลแลมนั้นนะครับก็ณตอนนี้เนี่ยดูแล้วนะครับพวกเขาตั้งเป้าที่จะยันเสมอนะครับเป็นอย่างน้อยแล้วก็แพ้ให้น้อยที่สุดนะครับแต่เมื่อเจอพลังเกมบุกของลิเวอร์พูลนะครับที่ร้อนแรงเหลือเกินโดยยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้มาถึงสามเม็ดเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทุกคนกำลังมั่นใจสุดๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ภายในทีมดีนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดนะครับการวางแผนของเจอร์เก้นคล็อปด้วยฉะนั้นแล้วนะครับแอดมินคิดว่าคงไม่รอดสันดอนนะครับน่าจะเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยครองเกมได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จตลอดทั้งเกมเก้าสิบนาทีแน่นอนนะครับอยู่ที่ลูกแรกครับท่านผู้ชมถ้าลูกแรกมาเร็วเนี่ยผมคิดว่าไหลเป็นโจ๊กแน่นอนนะครับแล้วก็ฟูลแลมน่าจะพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ที่ขาดลอยเลยทีเดียวโดยให้ท่านผู้ชมนะครับจับตาดูเลยนะครับแนวรุกของเราเร็วแรงทะลุนรกนะครับซาร่าทางฝั่งขวาดีอาร์ตทางฝั่งซ้ายดาวินนูเยสตัวจบสกอร์นะครับโอ้โหแถมยังมีฟูลแบ็กซ้ายขวาอย่างเทนส์เปิดบอลนี่อย่างแม่นยำโรโบสันเติมเกมไม่มีหมดนะครับส่วนกองกลางนะครับก็มาลุ้นกันถ้าหากกองกลางส่งติโก้ลงเล่นเป็นตัวจริงผมนะฮะคิดว่ามิติในการจ่ายบอลของติโก้เนี่ยทำให้เกมของลิเวอร์พูลไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหเห็นคลาสการเล่นกับแมนเชสเตอร์แล้วต้องอุทานออกมาเลยนะครับว่าเช็ดเข้จริงๆนะครับฉะนั้นนะครับมองดูแล้วไม่น่าจะรอดนะครับฟูลแลมผมฟันธงให้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะชนะแบบขาดลอยนะครับก็มาลุ้นกันว่าจะชนะขาดลอยตามที่ผมพูดไหมแต่ดูแล้วนะครับทางด้านกองหลังของฟูลแลมไม่น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลจะยิงขาดถึงสามประตูนะครับแอดมินคาดการณ์สกอร์นะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลจะชนะฟูลแลมไปสามประตูต่อศูนย์ด้วยการเปิดหัวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ชนะแบบเก็บคลีนชีทด้วยนะครับและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะเชิญร่วมสนุกในการทายผลสกอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแอดมินเอาหัวเป็นประกันเลยครับลิเวอร์พูลชนะแน่นอนนะครับโอ้โหแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ